โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะฮะผมวันนี้คุณก็อยู่กับผม SkyJINKung วันนี้ก็อยู่บ้านคุณภูมิสวนเขียวนะฮะ ถ้าใครอยากไปดูช่องเขาก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในในในด้านล่างคลิปนะฮะ วิธีลงลิงก์ก็ง่ายๆ ให้ให้คุณกดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดก่อนเม mediafire mediafire นะฮะ อันนี้เป็นเว็บที่เขาไว้ลงลิงก์พวกอะไรใช่ไหมครับคุณภูมิ
ใช่ครับ
แล้วให้คุณกดตรงนี้นะฮะ กดตรงไฟ ตรงรูปไฟตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ไฟ ไฟมันอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ ให้คุณกดเข้าไปเลย นี่นะฮะ มันก็ประมาณหน้าตาแบบนี้นะฮะ ถ้าคุณเห็นตรงปุ่มสีเขียว แล้วก็ให้คุณกดเข้านะฮะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วให้คุณกดบวก กดบวกนะฮะ อืม อืม กดตรง เดี๋ยว ให้กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้คุณกดคำว่าเอกสาร อันนี้ผมจะทำเล่นเฉยๆนะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แล้วให้คุณกด กดคำว่า ตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่กดตรงสัญลักษณ์สีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็รอประมาณ นี้นะฮะ แล้วให้คุณกดคำว่า ตรงนี้ กดตรงตัว S นะฮะ นี่นะฮะ ลิงก์ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว ใครก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปอื่น คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย